สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะครับอ่ะเอาคลิปจาก Time มาฝากกันนะครับ นี่จะได้เห็นโมเมนต์กันแบบชัดๆไปเลยนะครับ จังหวะที่เขา zoom in เข้าไปนะครับ ที่หน้าของสาวๆทุกคนเลยนะฮะ ทุก member ในวงเลย คือจะบอกว่า Time เนี่ยถ่ายได้น่ารักมากนะครับ เพราะว่าแบบเขา zoom in เข้าไปนะครับ เพื่อให้ได้เห็นปฏิกิริยาของสาวๆนะครับ ว่าณตอนนั้นเนี่ยสาวๆตื่นเต้นแค่ไหน แล้วก็รู้สึกยังไงนะครับ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าจังหวะที่ซูมเข้าไปเนี่ย คือดูออกเลยว่าตื่นเต้นมากๆนะครับ เอาจริงๆนะ ทั้งสี่สาวเนี่ยเขาก็ผ่านงานระดับโลกมาเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกับงานระดับโลกต่างๆที่เขาผ่านมาเนาะ คือต้องบอกว่ามันเป็นงานที่ค่อนข้างจะซีเรียส แล้วก็เอาจริงๆเนี่ยมันเป็นงานแบบระดับสูงมากๆเลยนะครับ คือคนธรรมดาเนี่ยไม่มีโอกาสได้ไปยืนตรงนั้นแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เขาเจาะไปแบบนี้เนี่ยทำให้เราเห็นเลยว่าทั้งสี่คนเนี่ยมีปฏิกิริยายังไงนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่า เออ อืม อืม คือดูเหมือนทุกคนจะเครียดๆใช่ป่ะ แต่ก็ปนไปด้วยความน่ารัก มีอมยิ้ม มีแบบ โดยเฉพาะต้าวลิสเนี่ยบอกเลยว่าแบบนี่ มียิ้มแบบ ยิ้มแบบอ้าปากนิดเดียวนิดหน่อยด้วยนะทุกคน คือแบบมันดูน่ารักมากๆเนาะ ซึ่งล่าสุดนะครับ ก็ต้องบอกว่าน้องเนี่ยมาโพสต์รูปเนาะใน ไอ จี ของตัวเองด้วยแอดก็ขอไม่ได้เล่านะครับว่าเหตุการณ์ที่เล่าเนี่ยเป็นงานอะไรนะ ก็ลองดูย้อนก่อนหน้านี้ในคลิป เฮ้ย ดูคลิปก่อนหน้านี้ในช่อง เออ ตื่นเต้นจัดพูดสลับกันเลยได้นะครับ เพราะว่าแอดก็ทำลงไปแล้วนะ เพียงแต่ว่าพอน้องมาอัปเดตรูปเนี่ย แอดก็เลยมาทักทายทุกคนอีกหนึ่งที เพราะว่าอยากให้ดูกันชัดๆนะครับ ถึงความสวยความจึ้งของน้องนะทุกคน โอ้โห แอดนี่แบบ อื้อหือ อยากจะลุกขึ้นมากระโดดจริงๆ คือแบบสวยตะโกนมากมายนะครับ ชุดนี่เหมือนกับเจ้าหญิงเลยเหมือนดูการ์ตูนวอลต์ดิสนีย์ดีๆสักเรื่องหนึ่งเลยทีเดียวทุกคน แม่ชุดน้องนี่แบบอลังการนะครับ มากับสร้อยที่ราคาแบบ สิบสาม ล้านนะ ไหนจะต่างหูราคา แปด ล้านนะ และยังไม่รวมหน้าม้าหมื่นล้านของน้องนะ โอ้โห เป็นไง บวกเข้าไปแล้วตัวเลขนี่ โอ้โห คำนวณกันไม่ถูก มันเยอะจริงๆนะฮะ คือพอเห็นรูปน้องชัดๆแล้วเนี่ย โอ้ย แอบดีใจแทนบูการีนะฮะ บอกเลยว่างานนี้นี่คือแบบได้แบบได้ใจไปเต็มๆเนาะ ทั้งเครื่องประดับทั้งอะไรนะฮะ มันแบบ แล้วน้องอ่ะคือลุคน้องพอหรูหราแบบนี้เนี่ย มันดู match กับแบรนด์ที่น้องถืออยู่จริงๆนะ คือเหมือนน้องแบบมาถ่ายแบบถ่ายงานของแบรนด์หรูอย่างบูการีเลยอ่ะ แต่จริงๆนี่ไม่ใช่นะครับ ต้องบอกว่าแบบเออมันดีงามจริงๆ ดีทุกอย่างจนแอดไม่รู้จะอธิบายยังไงหรือหาคำไหนมาเปรียบเปยแล้วอ่ะคือมันชื่นใจต่อแฟนคลับมากๆนะครับ แอดพูดแบบนี้สรุปแบบนี้ละกันเนาะ ก็ต้องบอกว่า พอเห็นรูปชัดๆเนี่ยยิ่งจึ้งเข้าไปใหญ่นะ คือคลิปนี้เนี่ยขอหวีดหนักหน่อยนะ เพราะแบบอัดอั้นอัดอั้นไงทุกคนนึกออกไหม คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีหลายๆเรื่องให้เราต้องเครียดนะครับ เรื่องสัญญาเอ่ย เรื่องวงจะไปต่อทางไหนเอ่ยอะไรยังไงเอ่ยเนี่ยจริงๆเรื่องพวกนั้นเนี่ยมันก็ยังเครียดอยู่นะ ไม่ใช่ว่าหายเครียดเพียงแต่มันมีเรื่องนี้มาคั่นกลางในจังหวะนี้ทุกคน มันเลยรู้สึกแบบโอ้ยมันแฮปปี้ไปหมดนะครับ คือสิ่งที่ทุกคนได้เนี่ยมันยิ่งใหญ่มากนะครับ ในการที่ได้เข้าไปรับเครื่องราชของราชวงศ์อังกฤษนะฮะ โอ้โหทุกคน คือแอดเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ดูข่าวเกี่ยวกับราชวงศ์อังกฤษเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าถ้าในแวดวงดนตรีเนี่ยก็พอรู้ว่าจะมีแบบเอลตันจอห์นอย่างนี้เนาะ มี The Beatles อย่างนี้เนาะที่เขาได้แบบเป็นท่านเซอร์อะไรพวกนี้ใช่ไหม แต่ว่าอันนี้เนี่ย อื้อหือ คือแบบมันยิ่งใหญ่มากที่สี่สาวได้เข้าไปรับเครื่องราชตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าน้องเนี่ยเป็นตัวแทนของความเป็นคนไทยด้วยอย่างลิซ่านะ โอ้ยตื่นเต้นไม่ไหวนะครับ เชื่อว่าช่วงนี้เนี่ยมีเรื่องนี้ให้หวีดกันอีกเยอะเลยนะ ก็เดี๋ยวรอมาติดตามกันดูนะครับ ว่าจะมีเรื่องราวอะไรออกมาอีกนะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเห็นก็มีหลายๆเพจดังๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ที วี เอยอะไรเอยเนี่ย ก็ออกมาแชร์รูปน้องกันเยอะแยะมากมายนะครับ คือมันฟินไง เชื่อว่าหลายๆคนก็คงฟินเหมือนกันนะครับ อ่ะ คลิปนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวมาหวีดกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน ตอนนี้แอดไปก่อน สวัสดีครับ